ใครที่ดูคลิปนี้อยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมธีรเมธนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมหาเกมเล่นนะครับ กักตัวอยู่ในบ้าน จุดแพร่เชื้อโควิด ก็ไม่มีอะไรทำเลยนะครับ ก็เลยว่าจะหาเกมแนวเกมผีน่ากลัวน่ากลัวครับ อืม เออ
ตอนนี้ก็กำลังหาเกมผีอยู่นะครับ
ไม่รู้จะเล่นอะไรดีครับ ผมว่าผมลองเล่นภาคแรกดีกว่า แต่ที่ผมแรกเล่นภาคสองมาบ่อยๆ
นี่ก็ดาวน์โหลดไปเรื่อยๆก่อนเลยนะครับ
ผมกำลังจะหาเกมอยู่นะครับว่าจะ เอ้ย ว้าว
โอ้ว้าวมันสุดยอดไปเลยพี่น้อง เรามันโหลดอยู่เลยนะครับ
ว้าว ดู มันสุดยอดไปเลย ท่านผู้ชมครับดีวี วันนี้เป็นเกมทั้งหมดเกี่ยวกับน่าจะเกี่ยวกับ สเรนดีน่าทั้งหมดเลย ผมมีอะไรที่อยากได้บ้างนะ ไม่มี ไม่มีอะไรทำเราหาอะไรเล่นรอ เข้าไป โอเคมาแล้วเปิดเลย
ก็เรามันดาวน์โหลดอยู่นะครับ
ภาคนี้จะมีแค่ตัวเดียวก็ถือเป็นข้อดีหน่อยครับ มาเริ่มเล่นกันเลยครับ อ๋อหาทาง นะจะมีประตู3ทางผมจำว่าจะมีทางหนึ่งที่จะมีหัวเซเลน่าโผล่มาเลยนะครับ ไม่ใช่แบบโผล่มาธรรมดาแบบเลือดเราจะลดด้วยครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเสี่ยงมากครับ โคตรเสี่ยงเลยครับทุกคน มาก็เล่นเลยเหรอ อย่าเพิ่งดีเจ้าเซเลน่าน่าเกลียด เบกิต สมุดแปด ใช่ทางนี้หรือเปล่าที่จะมีหัวสเรนดีน่าโผล่มา ไม่ใช่ เสียงใคร เสียงใครมาหอนแถวนี้ หมาบ้านใครมาหอนเก็บเลยนะ ไม่อยากติดโควิด ไม่ได้แอม ใช่ทางนี้หรือเปล่าที่จะมีหัวสเรนดีน่าโผล่มา จะขุดอะไรล่ะสเรนดีน่าเป็นควาย เฮ้ย เป็นผี นี่เป็นทางเดิมหรือเปล่า แล้วก็ลองหาไปเลยครับ ผมเริ่มจะเริ่มลงๆแล้วทุกคน ทางนี้ก็น่าจะถูกค้นพบเหมือนกันนะ แต่ก็ดูแล้วไม่น่าจะค่อยน่ากลัวเท่าไหร่หรอก อยากต่อยเหรอ อยากมีเรื่องเหรอ ต่อยได้นะ เริ่มจะขี้เกียจหาแล้ว คลิปคงยาวไปประมาณ5 นาทีแหละ หันเอ้ย พอดิ เริ่มหัวร้อนแล้ว รู้ตัวหัวร้อนก็ระงับไว้ แค่นี้แหละ